สวัสดีค่ะเพื่อนยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านนะคะวันนี้ก็มาเจอกับพี่มิกวันพันช่อง YouTube Goods Mystore สิบห้า วันนี้มาทำกับข้าวด้วยกันนะคะ แล้วก็เมาส์ เมาส์ไปด้วยกันนะคะ เมื่อเช้าไม่ได้มาไลฟ์นะคะ พอดีว่า ไปไปสวนน้ำกันตั้งแต่เช้านะคะ เลยไม่ได้มาไลฟ์วันนี้ก็เลยแวะมาไลฟ์พูดคุยกันนะคะ ประเด็นที่น่าสนใจที่อยากจะมาเล่าสู่กันฟังวันนี้นะนะคะ ก็คือประเด็นในเรื่องของการเดทฝรั่งในไทยนะนะคะ อยากจะมา เล่าสู่กันฟังประเด็นนี้นะคะ หลังจากที่ได้มีโอกาสได้เข้าไป อ่านในหลายที่นะ แล้วก็เห็นในหลายจุดวันนี้ก็เลยอยากจะมาเตือนภัยนะคะว่า ฝรั่งที่ไทยเราสมควรที่จะเดทไหมพิมแจ้งก่อนนะคะว่าฝรั่งนะนะคะ โดยส่วนตัวนะสามีที่บ้านก็เป็นฝรั่งที่ไทย ดังนั้นนะมันขึ้นกับตัวบุคคล มันขึ้นกับตัวบุคคล แต่สิ่งสำคัญมากที่สุดเราจำเป็นที่ต้องรู้นะคะ ว่าหากคุณจะเดทฝรั่งที่ไทยนะ เพราะว่า ฝรั่งที่ไทยบางคนสถานะเขาไม่ได้โสด แล้วคุณอย่าลืมนะว่ากฎหมายไทยเอื้อให้เมียหลวงฟ้องเมียน้อย บางคนก็บอกว่าเราไม่มีเงิน เราเป็นคนยากจนนู่นนี่นั่นเขาจะมาฟ้องเอาอะไรฉันไม่มีจ่ายหรอก บางครั้งนะคะ เมียหลวงเขาไม่ได้ฟ้องต้องการเอาเงินจากคุณ เขาต้องการฟ้องเพื่อความสะใจทำให้คุณเดือดเนื้อร้อนใจทำให้คุณออยู่กินไม่ได้นอนไม่หลับก็คือความสะใจ ดังนั้นมันไม่บางครั้งมันไม่ใช่ในรูปแบบของตัวเงินอย่างเดียวนะนะคะ สิ่งที่พิมพ์อยากจะบอกนะว่าหากคุณแชทกับฝรั่งที่ไทยนะนะคะกฎข้อแรกที่คุณต้องรู้นะคะ คุณลองดูนะว่าผู้ชายโทรหาคุณเวลาไหน เขาว่างเวลาไหน เพราะบางคนนะนะคะ ผู้ชาย จะบอกว่าเนี่ย หลังสามทุ่มห้ามโทรนะคะ หลังสองทุ่มห้ามโทร วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยไม่ว่างนะคะ พวกนี้นะ ก็คือพวกนี้ไม่สถานะมันไม่โสดนะคะ คนโสดมันต้องให้คุณคุยตลอดอ่าสามารถที่จะทักหาได้คุยได้ตลอด แต่หากผู้ชายพูดแบบนี้ก็คือผู้ชายนั้นไม่ได้อยู่ในสถานะโสด พอผู้ชายไม่อยู่ในสถานะโสดก็คือมีเมีย มีเมียคนไทยบางคนนะนะคะ บางคนนั้นก็คือชัดเจนนะว่าเขานะ่ะมีเมีย แต่บางคนก็จะเอา อย่างที่พิมพ์พูดนะคะว่า กฎหมายไทยไม่เหมือนกฎหมายประเทศอื่นๆ กฎหมายไทยเอื้อให้เมียหลวงฟ้องเมียน้อยได้นะคะ บางครั้งเขาไม่ต้องการเงินเขาต้องการความสะใจนะคะคุณก็โดนคดีไป ดังนั้นนะสิ่งข้อกฎข้อแรกคือสังเกตเวลาที่ผู้ชายนั้นโทรหาคุณก็โทรหาคุณตอนไหนพอล่าสุดที่พิมพ์มีโอกาสลงโพสต์ไปนะนะคะลงคลิปไปก่อนหน้านั้น และทีนี้มีพี่คนหนึ่งมาคอมเมนต์น่าสนใจมาก แกบอกว่าไปคุยกับผู้ชายผ่านบาดูผู้ชายนั้นอายุ เออคุยได้ประมาณ หกเจ็ด เดือนแล้วล่ะ อันนี้ก็คือไม่ได้อยู่ที่ไทยนะ แล้วผู้ชายนั้นก็จะโทรหาแกเฉพาะเวลาที่ผู้ชายไปทำงาน ระหว่างทางเข้าบ้านหรือว่าอะไร แต่พออยู่ในบ้านผู้ชายไม่เคยโทร ไม่เคยโทรแล้วทีแกมาฟังคลิปพิมพ์แล้วทีแกก็เลย เกิดข้อสงสัยว่ามันไม่น่าจะใช่แล้วล่ะ แกก็เลยไปพูดคุยกับผู้ชายคุยท่าไหนนะ ไม่รู้นะ ผู้ชายก็ยอมเปิดปากว่าเขาน่ะมีภรรยาอยู่ที่บ้าน ภรรยาเขาป่วยนู่นนี่นั่นเขาต้องรักษาดูแลภรรยาเขา เขารู้สึกเครียด เขารู้สึกเหงาอะไรต่างๆเขาก็เลยเข้าเว็บเดทออนไลน์หาคู่ ดังนั้นระวังกรณีนี้ ข้อที่สองคุณคุยกับฝรั่งอย่างในเว็บเดทออนไลน์หาคู่นะ อย่างในเว็บไทยเฟรนลี่มันดูได้ว่าอายุของผู้ชายที่อยู่ในเว็บนั้นมันอยู่มากี่ปี หากผู้ชายหล่อแมน handsome ดูดีทุกอย่างนะ แต่อยู่ที่ไทยแล้วโสดเนี่ยคุณต้อง question mark เลยนะนะคะ ตั้งคำถามเลยว่าเฮ้ยมันใช่เหรอ มันใช่เหรอหน้าตาแบบนี้ที่จะโสดมันต้องมีอะไรเบื้องลึกเบื้องหลังมากกว่านั้น ดังนั้นนะ เราต้องหัดเป็นคนช่างสังเกตมันดูง่ายนะเว็บนี้นะ เว็บนี้มันดูง่ายเวลาที่เราเข้าไปในแอปนะหาผู้ชายเขาเปิด หาผู้ชายเขาเปิดระยะเวลาที่เขาอยู่ในแอปนะ เราก็ดูเลยนะคะว่า โอ้เนี่ยผู้ชายเนี่ยอยู่มานานแค่ไหนแล้วนะคะ อยู่มากี่ปีแล้วนะคะ หากเขาหล่อแมน handsome อยู่มาขนาดนี้แล้วยังโสดเนี่ยมัน มันไม่น่าจะใช่นะคะ มันไม่น่าจะใช่ ข้อต่อมาที่พิมพ์จะพูดนะคะ ก็คือเอารูป เอารูปของผู้ชายไป search ใน Google มันจะขึ้นนะคะ มันจะขึ้น เพราะว่าก่อนหน้านั้นพิมพ์มีโอกาสได้คุยกับคนหนึ่งนะ เขาแชทกับฝรั่งที่ไทย แล้วฝรั่งคนนี้นะนะคะ เพิ่งจะแต่งงานกับเมียเมื่อปีที่แล้ว เป็นเมียคนไทยนะ แต่งงานกับเมียคนไทยปีที่แล้ว แล้วเข้ามาจ้อแจ๊กับผู้หญิงคนนี้นะ คุณสังเกตนะว่าบางคนนั้นเขาจะไม่ลงรูปในโปรไฟล์ เพราะอะไร เพราะพวกนี้นะหนีเมียมาเล่น ก็จะบอกว่าเออเนี่ยผมมีตัวตนนะนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนะ หรือว่าบางคนพิมพ์พิมพ์เคยเข้าไปใน Tinder นะ ผู้ชายปิดตานะ เอาที่คาดปิดตา ให้เหตุผลว่าอ๋ออ่านู่นนี่นั่นนะ แต่ที่จริงแล้วก็คือผู้ชายมันไม่ได้โสด คุณเอารูปของเขานะไป search ใน Google หรือว่า บางแอปพิมพ์ไม่แน่ใจว่า ไอ เอ็ม หรือเปล่า มันจะขึ้น แล้วหากรูปนั้นมันขึ้น ก็คือผู้ชายไม่ได้โสดนะคะ ผู้ชายไม่ได้โสด ข้อต่อมาไอ้พวกที่มันอยู่ที่ไทยนะนะคะ พวกที่อยู่ที่ไทยนะบางคน เขาต้องการเป็นแฟนคุณเร็วๆนะคะ บางคนก็หุ้ยนะ ผู้ชายเป็นแฟนขอเป็นแฟนเราเร็วมากเลยเขารักเรา เขารักเรานู่นนี่นั่นเปล่าเลยมันจะกินตับคุณ พวกนี้นะ ที่มันขอคุณเป็นแฟนไวๆนะเพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งละเอาเราเป็นแฟนกันเราต้องคือเราต้องมีสัมพันธ์กันนู่นนี่นั่นเพราะ คือพวกนี้มันไม่โสดแล้วต่อมาก็คือมันต้องการที่จะล้วงตับคุณมันถึงจะรีบเร่งที่จะตกลงขอคุณเป็นแฟนนู่นนี่นั่นนะรวดเร็วนะคะ ตกลงเป็นแฟนกันอย่างรวดเร็วแล้วก็ชวนคุณไปไปค้างคืนหรือว่าอะไรพวกนี้นะมันมีกลุ่มนี้เพราะว่าก่อนหน้านั้นพิมพ์ก็มีโอกาสได้คุยกับคนหนึ่งนะเขาบอกว่าผู้ชายขอเขาเป็นแฟนเร็วมากนะคะคุยได้แป๊บเดียวไม่ถึงอาทิตย์แล้วก็ชวนเขาไปนอนด้วย ชวนเขาไปนอนนอนด้วยแล้วทีนี้ผู้หญิงก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วพิมพ์ก็บอกว่า มันไม่น่าจะใช่แล้วนะแบบนี้เขาก็ไป search ใน Google ปรากฏว่าเห็นรูปแต่งงานผู้ชาย เห็นรูปแต่งงานผู้ชายกับเมียเขาเมื่อปีที่แล้วแจ็คพอตตุ่มนะคะแจ็คพอตเลยดังนั้นนะระวังให้ดีไอ้พวกที่อยู่ที่ไทยแล้วทีนี้ก็แบบว่ามาขอคุณเป็นแฟนนะคะขอเร็วๆแล้วก็เฮ้ยเราต้องมีความสัมพันธ์กันนู่นนี่นั่นที่ไหนได้พวกนี้มันหนีเมียมาแล้วมันก็ต้องการที่จะกินตับคุณไวๆได้กินตับคุณแล้วก็ลอยตัวนะลอยตัวไป อันต่อมานะที่จะพูดนะคะก็คือ หากคุณ เดทปอที่ไทยนะพอดีเห็นพี่เห็นพี่แดงมั้งนะคะแกมา แกมาลงในกลุ่มหนึ่งนะแล้วทีก็บอกว่า ผู้ชายนะคะก็คือเราผู้หญิงบางคนนะอยู่กทมพอตกลงเป็นแฟนปุ๊บก็ ขายของขายร้านอะไรย้ายย้ายไปอยู่กับผู้ชายนะไปอยู่กันแป๊บเดียวก็คือผู้ชายคือผู้ชายพวกเนี้ย บางครั้งนะมันเขาไม่ได้ต้องการความสัมพันธ์ที่จริงจัง แต่เราต้องการความสัมพันธ์ที่จริงจังเราต้องการที่จะ คิดว่าเขาน่ะเออก็จริงใจกับเราละเราก็ตัดสินใจที่ไปอยู่กับเขาอะไรต่างคิดให้ดีๆคิดให้ดีๆเพราะพวกนี้นะนะคะ พวกนี้นะในหลายๆคนนะเขาไม่ได้ต้องการความสัมพันธ์ที่จริงจังนะนะคะดังนั้นคิดให้ดีที่เราจะหอบผ้าหอบผ่อนไปอยู่กับฝรั่งนะ เพราะอย่างเคสนี้นะไปหอบผ้าหอบผ่อนไปอยู่กับฝรั่งแล้วสุดท้ายยังไง ฝรั่งมันเทนะคะก็เหมือนมาค้นพบทีหลังว่าเฮ้ยผู้ชายยังไม่หยุด ผู้ชายยังไม่หยุดยังเข้าเว็บเดทออนไลน์หาคู่ยังไปจ้อกับคนนั้นไปแจ้กับคนนี้อยู่นะดังนั้น พิมจะบอกว่าระวังให้ดีๆนะคะระวังให้ดีๆที่แบบว่าเราจะไปให้ความสัมพันธ์มัน ไปอย่างรวดเร็วนะคะคุยกับผู้ชายแป๊บหนึ่งผู้ชายขอเป็นแฟนนู่นนี่นั่นหอบผ้าหอบผ่อนย้ายไปย้ายสำมะโนครัวไปอยู่กับเขาเลยเนี่ยมันไม่ได้นะมันไม่ได้ คุณต้องระวังนะคะคุณต้องระวังว่าคุณจะไปเจอหนีเสือป่าจระเข้ไปเจอผู้ชายที่มันไม่คือนะนะคะอันนี้ก็คือฝอที่ไทยนะสุดท้ายแล้วผู้หญิงคนนั้นก็ต้องได้กลับนะคะเขาขาย เขาขายที่ทางที่ทำกินของเขาเลยในกรุงเทพนะแล้วก็ย้ายไปอยู่กับผู้ชายที่จากจังหวัดที่ระยองหรือว่าที่อะไรพิมพ์จำไม่ได้นะนะคะ คือเราคุ้มไหมไม่คุ้มเลยนะคะเพราะว่าผู้ชายมันก็เท ผู้ชายมันก็เทหลังจากที่แบบว่า คือแบบว่าเราไปแล้วมันไม่เครือ ผู้ชายยังไม่หยุดเพราะฝอที่ไทยบางคนนะเขาไม่ต้องการหาความสัมพันธ์เขาต้องการแค่ผู้หญิงนอนด้วยฟรีๆนะนะคะนอนด้วยฟรีๆดังนั้นก็ ฝากให้คิดแล้วก็มี กฎอีกข้อหนึ่งนะห้ามท้องนะคะห้ามท้อง เพราะมีน้องคนหนึ่งนะคะเขามาลงนะ เขาไป เดทกับฝอที่ไทยแล้วไปปล่อยให้ตัวเองท้องนะคะ ท้องแล้วยังไงครับท้องผมก็ไม่รับนะคะจบนะคะผู้ชายไม่รับ เป็นยังไงร้องห่มร้องไห้จะเป็นจะตายนะคะก็ก้มหน้าเลี้ยงลูกไปคนเดียวนะดังนั้นนะจะไปขึ้นเตียงกับฝรั่งนะคิดให้ดีๆนะนะคะคิดให้ดีๆว่าเราเราโตแล้วนะคะพิมพ์เชื่อนะคะว่าทุกคนที่มาติดตามนะมีวุฒิภาวะพอที่จะรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรนะที่เราจะ คือเราไปนอนกับเขานะ เราก็ต้องแน่ใจนะว่า เราไม่ท้องหนึ่งละเราไม่แปลโรคมาติดตัวเองนะนะคะเพราะก่อนหน้านั้นพิมพ์ก็มีโอกาสได้ พูดตรงๆนะด่าเลยล่ะ <laughs> ด่าผู้หญิงคนหนึ่งไปนะ เขาบอกว่าเขารักผู้ชายคนนี้มากรักฝรั่งคนนี้มากแล้วทีนี้ก็คือเขาก็ไปมีความสัมพันธ์กับฝรั่งคนนี้แล้วผู้ฝรั่งคนนี้นะอยู่ที่ไทยพี่ไม่แน่ใจนะว่าอยู่ที่ไหนนะแต่อยู่กรุงเทพนี่แหละ ไอ้ผู้ชายคนนี้มันก็ไม่หยุดนะมันก็มีผู้หญิงมานอนด้วยเรื่อยๆแล้วก็ มันไม่ใส่ถุงนะคะไม่ใส่ถุงแล้วก็ผู้หญิงก็ยอมนะคะก็จะก็รักเขาอะไรต่างๆแล้วพิมพ์ก็บอกว่าแล้วผู้ชายก็เคยรักคุณไหมอะไรเงี้ย สุดท้ายนะเหมือนจะคิดได้นะไม่รู้ไม่รู้เป็นยังไงนะตอนเนี้ยไม่รู้ชีวิตเป็นยังไง เพราะว่าผู้ชาย ก็คือผู้ชายมันไม่ปกมันไม่ป้องกันนะพูดง่ายๆมันไม่ป้องกันแล้วทีนี้คุณไปร่วมหลับนอนกับเขาแล้วก็ผู้หญิงเขาก็คือมันมีผู้หญิงมากหน้าหลายตามานอนกับเขาอะไรเงี้ยนะคะ ต้องระวังนิดนึงนะคะไม่ให้ตัวเองเดือดร้อนคิดดูง่ายๆว่าหากคุณไปติดโรคติดภัยมาแล้วมันคุ้มกันไหมเนี่ย ไม่คุ้มเลยนะคะนะคะต้องระวังเราโตๆกันแล้วนะคะผู้ชาย เขาไม่ใส่ถุงก็ไม่ต้องไปนอนกับหัวมันนะคะเพราะแค่นั้นนะคะจะรักมากแค่ไหนก็ไม่มีใครรัก คุณเท่าตัวของคุณเองนะเท่าตัวของคุณเองดังนั้นต้องระวังนิดนึงนะคะใส่ใจตัวเองนิดนึง อย่าให้ความหน้ามืดเข้ามาครอบงำนะคะ อันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังนะพี่ไม่ได้บอกนะคะว่าบางคนก็บอกว่าเฮ้ยฝอที่ไทยมันร้ายอะไรต่างมันอยู่ที่คน มันอยู่ที่คนนะนะคะอย่างที่บอกว่า ฝรั่งที่บ้านนี่ก็คือเป็นฝรั่งที่ไทยนะคะก็ทำงานอยู่ที่ไทยสองปีนะนะคะ เขาเคยเดทผู้หญิงไทยคนหนึ่งนะคะแต่ก็คือ ไม่ได้ไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์ดังนั้นมันขึ้นอยู่กับคนนะนะคะคนจะดีไม่ดีมันมัน มันขึ้นกับอยู่ที่คนและที่สำคัญนะพิมพ์บอกระวังระวังจะไปเจอไอ้พวกเนี้ย พวกที่พวกเมียเผลอก็อีกเรื่องหนึ่งนะ ฝรั่งบางคนเขามีลูก มีลูกกับเมียคนไทยแล้วทีนี้เขาเลิกลากันมา เลิกกันลากันมาคุณเป็นคนเข้าไปใหม่ นี่แหละคุณเตรียมไปรบกับไอ้เมีย เมียเก่าคนไทยของเขาเลยนะเพราะว่า มีเพื่อนนะคะที่เขาเจอกับสามีเขาที่ไทยนี่แหละสามีเขาก็คือเคยแต่งงานผู้หญิงไทยมาก่อน แล้วทีนี้โอ้ยนะคะ ก็เมียนั้นก็ไม่ยอมนะคะ เมียเก่านั้นไม่ยอมเขาเลิกกันไปแล้วนะนะคะ ไม่ยอมนะทีนี้ก็คือเป็นปัญหานะคะ เป็นปัญหาทะเลาะเบาะแว้งคุณต้องเตรียมพร้อมรับมือนะคะ เตรียมพร้อมรับมือ กับไปพวกเมียเก่าๆของเขานะนะคะ คือประมาณว่าหวงก้างอะนะคะ หวงก้างคือจับคือฉัน ฉันไม่ได้คนอื่นก็จะไม่ได้ในประมาณนี้นะคะ เพราะพิมพ์ <laughs> พูดเรื่องหวงก้าง พิมพ์เห็นอ่ะ เพื่อนในใน เฟซบุ๊ก นะ เขาพอโพสต์ลำพึงลำพันถึงอดีตสามีเขานะนะคะ ถึงอดีตสามีกันเขาเลิกไปแล้วล่ะเขาเลิกกันไปแล้วเขาแต่งงานกันมานานนะเขาเลิกกันไปแล้ว แล้วทีนี้ก็ ตัวเองก็เดทคนใหม่แล้วล่ะเดทฝรั่งคนใหม่แล้วทีนี้ก็ ผู้ชายเขาก็ไปมีแฟนคนใหม่นะคะแฟนคนใหม่แล้วก็เป็นผู้หญิงไทยอยู่ที่ไทยนี่แหละแล้วเขาก็ไปเอารูปของผู้หญิงมาลงนะซึ่งพิมพ์ว่ามันมันมันแปลกๆอะไรมันก็ไม่ควรทำนะ ดังนั้นก็ระวังนะคะ คุณอาจจะไปเจอฝอที่ดี แต่ว่าฝอนั้นนะคะ บังเอิญเคยมีเมียเก่าคนไทยมา แล้วก็อยู่ที่ไทยเหมือนกัน แล้วมีลูกยิ่งมีลูกนั้นนรกแตกนะคะ เมียเก่าก็คือละลานไม่เลิกนะนะคะ ดังนั้นต้องใช้ความอดทนสูง นะคะต้องต้องเลือกดูต้องดูให้ดีๆนะนะคะต้องดูให้ดีๆ ไม่ใช่ว่า เราเห็นเป็นฝรั่งที่ไทยแล้วเราไม่คิดจะเดทเลยมันก็ไม่ใช่นะคะ คนดีๆยังมีเหมือนอย่างที่พิมพ์นะ คือพิมพ์ตอนที่พิมพ์มาเดทหาแฟนต่างชาตินะ พิมพ์มองแต่ฝรั่งต่างประเทศล่ะไม่มีใครมาเลยอ่ะ ไม่มีใครมาสักคนเลย บอกว่าจะมาจะมาเห็นหัวมาคนนะคะ แล้วทีนี้บังเอิญว่า ไปเจอฝรั่งที่บ้าน ที่เว็บ OkCupid นะ เด้งขึ้นมานะเขาไม่ได้หาแฟนหรอกค่ะเขาหาเพื่อน นี่ก็คือหมด feel ที่จะหาแฟนแล้วคือแบบว่ายอมแพ้ละนะคะ เล่นเว็บเดทมาเจ็ดปีไม่ไม่เจอนะคะ เห็นเขาขึ้นมาเด้งมาปุ๊บก็เลยเข้าไปคุยกับเขานะนะคะ อีตานี่ก็ไม่ คือสมัครเว็บเดทก็ไม่เข้าเช็คนะ ไม่เข้า on นะนะคะ จน คือเดือนหนึ่งเขาจะเข้าไปดูทีหนึ่ง ดังนั้นพิมจะบอกว่าเวลาที่คุณส่งข้อความหาผู้ชายแล้วผู้ชายเขาไม่ตอบบางครั้งเขาก็คือไม่ได้เล่นเป็นกิจวัตรนะนะคะ บางคนเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะ ไม่ต้องเป็นน้อยนะคะ ก็ส่งทักทายไปเขาอยากเขาเห็นเขาชอบเราเขาก็จะเข้ามาคุยเอง แต่นี่ก็เข้ามาคุยด้วยนะหลังจากที่ไม่ค่อยได้ login นะ ดังนั้นพิมจะบอกว่า ฝรั่งที่ไทยดียังมีเยอะเลือกเอา พิจารณาเอาดูเอาเองนะคะ ดูเอง เพราะว่าเพื่อนแฟนนะ เขาก็ชอบผู้หญิงไทยมาก แต่เขาไม่ได้แต่งงานผู้หญิงไทยนะเขามา เขามาเขาแต่งงานกับผู้หญิงอ่า คนฟิลิปปินส์ เขากลับมาประเทศเขานะคะ ก็คือเขาไปที่ไทยด้วยกันนั่นแหละเขากลับมาประเทศเขาแล้วก็มาเจอผู้หญิงที่ฟิลิปฟิลิปปินส์นะคะ เขาก็มาแต่งงานเขาเพิ่งมีลูกไปนะคะ ดังนั้นนะพิมจะบอกว่าคนดีไม่ดีไม่ได้ขึ้นกับว่าที่อยู่ที่ไหนนะก็เลือกเอาดูเอาสังเกตเอาพิจารณาเอานะ แต่บางคนก็บอกว่าเนี่ย เคยมีคนมา มา complain นะว่าเขาคบกับฝรั่งอยู่ที่ไทยหกเจ็ดเดือนเขารู้สึกว่าเหมือน เขาไม่ได้รู้จักอะไรกับผู้ชายเลยก็คือผู้ชายค่อนข้างที่จะปิดตัวเอง คือไม่ให้เข้าเลย หากกรณีที่คุณเดทกับฝรั่งแล้ว คุณเหมือนกับว่าผู้ชายมีความลับ ผู้ชายไม่เปิด open กับคุณนะ คุณเตรียมซิ่งหัวได้เลย คุณไม่ต้องไปเสียเวลาคุย เสียเวลาการทำมาหากินเพราะอะไร คือชัดเจนแล้วว่าผู้ชายเขา ไม่ต้อนรับเราเข้าไปในชีวิตของเขา คุณคิดดูนะ คุณเดทกับผู้ชายคนหนึ่งมาหกเดือน คุณไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเขาเลยนะคะ คุณต้องเดทไปอีกกี่ปีถึงจะรู้เกี่ยวกับเขา เพราะนั่นหมายความว่าผู้ชายเขาไม่ได้ต้องการเรา นะคะ ผู้ชายไม่ได้ต้องการเราให้เราเข้าไปในชีวิตของเขา ดังนั้นมันก็จะเป็นแบบนั้นนะคะ มันก็จะเป็นแบบนั้น หากคุณรู้สึกว่า เดทแล้วมันไม่ work นะนะคะ ก็ไม่ต้องฝืนนะ ไม่ต้องฝืน มันคือมันเป็น red flag มาแล้วนะคะ โอเคนะคะ ค่ะ คุณสุนิสานะคะ พิมพ์ทำเนี่ย เดี๋ยวเอาให้ดูในกล้องอยู่ไหนละ กล้องอยู่ไหนละ หาไม่เจอ โอเค จ้าคุณออนวันนี้ทำไหนละ อยู่ไหนละ วันนี้ทำลาบหมูนะคะ จ้า คนสวยหายไปนานเลยนะคะ คนสวยนะคะ คนสวยนะคะ เอ็น เจ เนี่ย คนสวยเนี่ย คนสวยหายไปนานเลยนะนะคะ นี่ค่ะ ลาบหมูไม่ไม่ค่อยใส่พริกนะ ไม่คุยไม่ค่อยได้คุยกันเลยนะจ๊ะ นะคะ แล้วก็ผัดผัดอ่าผัดหมู ผัดหมูขิงนะคะ ผัดขิงนะคะ ผัดขิง จ้าพี่ก๊อฟคิดถึงนะคะ พี่คนไปไหนอ่ะ สาวอีกคนไปไหนหายไปเลยนะไม่ไม่เจอหน้าเลยนะ ไม่เจอหน้าเลยนะคะ ไปไหนกันหมดนะคะ แฟนถามว่าแฟนกินได้ไหมเขากินได้นะนะคะเขากินได้ แต่เขากินเผ็ดมากไม่ได้ <laughs> นะคะ ดังนั้นอย่างที่บอกนะคะ ว่าดูเอาพิจารณาเอานะคะ คนไหนมันคือคนไหนไม่คือนะอย่าเห็นว่าเฮ้ยเราคบกับผู้ชายที่ไทยแล้ว น้องสบายดีค่ะโตแล้วนะคะ เดี๋ยวบอกว่าเฮ้ยเราคบกับเขาแล้วเขาขอเราเป็นแฟนไวๆเราก็จะไปอยู่กับเขาอะไรต่างๆเนี่ยระวังให้ดีๆนะระวัง มันได้กินตับคุณแล้วมันก็จะซิ่ง นะคะ เพราะพวกนี้มันหัวดีนะคะ จ้าคุณทูทูนะคะ ระวังให้ดีๆนะคะ คนดีก็มีคนไม่ดีก็มีนะนะคะที่ไทยเลือกเอานะคะ บางคนก็บอกว่าเฮ้ยพวกนี้รู้มากนะคะ ไม่คุยกับมันนะคะ อย่างที่พี่บอกนะคะว่า เขาก็คือ ปรับตัวเข้ากับการดำรงชีวิตนะนะคะ แล้วก็พิจารณาเอานะ แต่สิ่งสำคัญมากที่สุดนะ เช็คให้ดีๆนะ โอ้ พ่อลูกเขาพ่อลูกล็อกประตูแล้วหายไปเลยค่ะคุณกุลยานะคะ อ๋อกลับมาอยู่หนองบัวใช่ไหมพี่ก๊อฟ ดัน what happened? โอ้ ดาดา นี่นะ พี่ก๊อฟมาอยู่หนองบัวแล้วใช่ไหมนะคะ นะคะ จ้าคุณกุลยาเป็นไงมั่งย้ายไปอยู่เยอรมันแล้วบอนะคะ ย้ายไปอยู่เยอรมันแล้วบอ จ้าคุณนาจังนะคะสวัสดีตอนเช้าค่ะ ตอนนี้กำลังเย็นนะคะกำลังทำกับข้าวเมื่อเช้าไม่ค่อยมีเวลามาไลฟ์นะคะ กำลังเขียนหนังสืออย่างเมามันอยู่นะคะ อย่างเมามันเดี๋ยวเล่มที่สองน่าจะได้ออก ในวัยนี้นะคะ
Big boss here.
ฮะ
Big boss.
บิ๊กบอสมาแล้วนะคะ พี่ก๊อฟเป็นไงมั่งไปอยู่หนองบัวลำพู ร้อนไหมนะคะ
Here, let's put these away.
จ้าคุณมิรอนนะคะ
These away, Claire.
ดูให้ดีๆนะฝอที่ไทยอ่ะดูให้ดีๆพิมพ์เข้าไปไทย friendly thaicupid เยอะเลยนะคะ แล้วก็ฝอประเภทที่แบบไปไปไทยบ่อยๆนี่ระวังให้ดีๆด้วยนะนะคะพวกนี้ไม่น่าจะโสดนะ โอ้มาแล้วค่ะไหนหนูมาแล้วยังเจ๊ให้หนูหน่อย
I gotta use the bathroom.
นี่ค่ะมาแล้วค่ะ โอ้โอนี่อะไรคะ
Excuse me.
นี่ไง นี่ไงป้ากอฟลุงกอฟป้ากอฟ หนูอยู่นี่ค่ะโตแล้วนะเนี่ย จ้าคุณมาริวันฝนตกทุกวันโอ้คุณมันดีแถอยู่เฮือนห่อนคือจังตับจะแตก <laughs> เฮือนอยู่เฮือนคือจังร้อนเหมือนกับตับจะแตกนี่อะไรคะ cucumber แตงกวาอุ้ยมือมือทำไมเปื้อนจังเลยคะ เดี๋ยวไปกินข้าวโอเคแล้วสวัสดีก่อนสวัสดีก่อนนะไปไปกินข้าวก่อน กำลังดื้อเด้อนี่กำลังเออกำลังดื้อปะบ๊ายบายเสียบ๊ายบายบ๊ายบาย
No. Sam. Yes.
เอาอะไรคะเจ้าน้ำนะคะ ดูให้ดีๆนะคะเพื่อนๆดูให้ดีๆนะคะ thaicupid Thai Friendly เยอะเลยนะคะ ขออยู่ที่ไทย โดยเฉพาะ Thai Friendly นะ หน้าเหมือนใช่จ้า <laughs> หนูหน่อย โอ้คนนี้ ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ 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 ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวตอนเย็นจะมาไลฟ์อีกนะคะ มีคอนเทนต์ที่อยากคุยอยู่นะคะ